An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Cosmic winds guide me. An enemy has been defeated.
ไอเทมก็ตามนี้นะครับ เป็นเซตทำ damage ทั่วไป แต่จริงๆเรื่องไอเทมอะผมเปลี่ยนตลอดอยู่แล้ว คิดว่าอันนี้เป็นเซตมาตรฐานแล้วกันนะครับ Rampage สิบ เม็ด สปิริต สิบ เม็ด Dragon Claw สิบ เม็ด ก็ตามนี้นะครับ เกมเนี้ยคือผมจะมายืนให้ดูแล้วกัน คิดว่าคิดว่างั้นนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตีมี่เขาไปเลี้ยงลินดิสนะ แล้วตอนแรกอ่ะ ผมไม่แนะนำเทลนะครับ เพราะเทลเป็น carry ขาตาย แล้วก็ไม่มีใครมาช่วยอ่ะสองต่อหนึ่งอ่ะในเลนอ่ะ ยิ่งมีแก๊กเขาเขาเขาดึงเรานี่คือแบบแทบจะตายเลยครับ ตัวโทนก็มีซีซีแก๊กดึงไปอีกโหนี่ผมไม่น่ารอด เอาจริงๆนะ ถ้าถ้าต้องยืนคนเดียวในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ผมแนะนำเป็นไฮยาเตะกับเอลซูไวโอเลตอืม ประมาณเนี้ย ผมให้สามตัวนี้แล้วกัน เอาที่แบบไม่ขาตายอะครับ คือผมก็เข้าใจนะครับว่าคนเราแบบถนัดต่างกันอะคนบางคนก็อาจจะถนัดฟาร์ม blue ก่อน บางคนก็ฟาร์ม red ก่อน แต่เกมเนี้ยควรฟาร์ม red ก่อนเนอะ เพราะว่าผมยืนคนเดียว <laughs> คือเขาทั้งยืนคนเดียวเขาทั้งเอาตีบี้ไป แล้วเขาก็ยังเริ่ม blue คือผมต้องยืนคนเดียวจนแบบเขาต้องมาฟาร์ม blue อีกรอบหนึ่งอะถึงเขาถึงมีคนมาช่วยผมอะ <laughs> ผมอยากจะแนะนำนะครับ คือถ้าหัดหัดฟาร์มใหม่ๆอ่ะ ทั้งสองฝั่งนะ ทั้ง red ทั้ง blue นะ มันทำให้แบบทีมเล่นง่ายขึ้นครับ ถ้าฟาร์มเป็นทั้ง red และ blue ทีนี้คือแบบที่ผมเลือกเทลมาคือ เพราะว่าผมเลือกคนแรก <laughs> ตอนแรกผมพิมพ์ว่า เอ้ย ขอมาก่อนไหม เออ เขาก็ไม่อะไร ก็ไม่เป็นไรครับ ผมเพิ่ง แล้วอยู่ๆเขาก็มากด ไอตัว sup กับตัวลินดินนี่กดคนสุดท้ายเลย <laughs> ผมก็เออทำใจไว้แล้ว น่าจะบอกก่อนนะ <laughs> เกมนี้ผมจะยืนแบบ ระวังระวังหน่อยนะ ก็ก็ต้องหวังนะครับว่าลินดินต้องเกิดนะ เพราะว่าเขาตามติดตลอดเลย ตามติดลินดินตลอดเลยครับ สองนาทีกว่าแล้ว แล้วผมผมรู้แน่นอนว่าเกมเนี้ยเขาไม่ซับผม <laughs> เขาไม่ซับผมแน่นอน ดูดิ <laughs> ตามขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองให้ได้ และคิดดูนะครับ เกมเนี้ย คือ <laughs> เขาเตรียมเขาเตรียมพร้อมมารับ รับตัวเรามากเลยอ่ะ คือแบบเขาเลือกตัวมาแก้ทาง แก้ทางเรามากเลย เขาเลือกแท้งมาสองตัวนะ คือแบบมึงยิงมาดิ <laughs> มึงยิงมาดิ ใครจะไปล้วง carry คือเกมเนี้ย carry ฟรีแน่นอน แล้วเรา เราจะทำยังไงให้ carry เขาตาย เราต้องกำจัดให้หมด ตัวตัวที่กลางเขา แล้วรู้ไหมคือแบบ assassin เขาสองตัว <laughs> ตัวของคิวเลน แล้วก็ตัวของมูลาด เฮ้ย <laughs> แล้วคิดดูนะครับ skill มันคือแบบโชเชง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  คิวเลนก็แบบวิ่งวิ่งวิ่งเข้ามาล้วง พอพอล้วงเสร็จ ulti ใหม่ เออ แป๊บนะแป๊บนะบวกก่อนบวกก่อน ตี ตี ตี
An enemy has been defeated.
ตี ตี โอเคครับ ต่อนะ <laughs> คือแบบถ้าเราเล่นไม่ดีนี่คือแบบเรียบร้อยแน่ครับ ดีนะครับที่เราพอเล่นได้นะ ทีมเราพอเล่นได้ ก็คิวกันมาแบบ เออ กระจายอยู่ อันนี้ต้องระวังนะครับ คือไม่มีไม่มี support แล้วคือไปอย่างนั้นแล้วก็แบบ เลือดก็ไม่ได้เยอะนะ ตอนนี้ก็ฟาร์มครับ ฟาร์มไม่แบบ เกิดก่อนนะ ถ้า late game เราก็ต้องวัดกันดูอีกทีครับ ไม่ใช่ว่า carry สองตัวเนี่ย มี carry สองตัวในทีม late game เราจะชนะเราจะชนะนะ มันแค่บอกว่า ตอน late game อะเรามี damage แต่ไม่ได้แปลว่าเราชนะ โอ้ อันนี้ผมยืนพลาดยังครับ ผม ผมยอมรับ ผมน่าจะ warp ตั้งแต่แรก แต่ ผมอยากต่อเขาสักหน่อยไง แล้วก็แบบพลาดเอง การเงินเราก็ยังดี ดีอยู่นะครับ ผมคิดว่าหลังที่ผมขี้ใหญ่แล้วอ่ะ ผมอาจจะออกพวกของยืนมามาชิ้นหนึ่งนะ เพราะ ผมมองว่า ติมี่เขาไม่ช่วยเราแน่นอนครับ แล้วก็ เราต้องยืนคนเดียว ตัวล้วงเขาเยอะ บวกก่อนบวกก่อน โอ้โห แตกปะเนี่ย แตก ตอนนี้ถือว่า ตัวเรา ทีมเราได้เปรียบอยู่นะ ก็ เรากดเขาได้อยู่ และด้วยความเป็น carry มี damage แน่นอน คือไม่เกิดมันก็ไม่ได้เปล่าวะครับ คือตลอด ตลอดหกนาทีเนี่ย ตีมี่ก็ยังอยู่กับ ลินนิดตลอดนะครับ ถ้าไม่เกิดนี่คือแบบ ผมสิแย่ ก็ ฮีโร่นะครับ ผมมองว่า ฮีโร่ฝั่งเขาดูดีกว่า เยอะนะ ผมกล้าพูดเลย ว่าเกมเนี้ย ฮีโร่ฝั่งเขาดูดีกว่าเราเยอะ มีทั้งด้าน ซี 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 เขาครบนะ ซี ซี เขาครบ damage เขามี ตัวลงเขามีทั้งสองตัว skill หมู่เขามีทั้งสอง ไม่ดิ skill หมู่เขามีก็เยอะนะครับ มีแทบทุกตัวเลย ส่วนตัวเราคือแบบ ต้องแบบใช้ความสามารถอย่างมาก แล้วก็พลังเงินนะ บวกไปครับ ตีไปครับแท้งเนี่ย คือเราตีใครไม่ได้ต้องทำ damage ไปก่อน อ่าแท้งถ้าแท้งตายเห็น ถ้าแท้งไม่ตายนี่คือแบบ โทนนี่คือแบบ ไม่มีตัวลวงนะ <laughs> คือ อ่าอย่าง offlane ปลาปลาไหลใช่ไหมครับ มันก็ไม่มี skill ลวงนะ แตกเลยเข้ามาอย่างเงี้ย มันไม่ได้มี skill ลวงนะครับ เหมือนคิวเลน คือก็ คือโทนฟรีอยู่แล้วครับ ถ้าแบบ หน้าเขาไม่แตกอ่ะ เออ เราก็โอ้โห เราต้องระวังด้วยนะแบบ เขา เขาดึงอย่างเงี้ย ถ้าโดนนี่ก็แบบ <laughs> แทบจะ ตายตายในทีเดียวเลย คือผมพูดจริงๆนะ ดีที่ว่าทีมเรามีตีมี่กับวีล่านะ วีล่าเป็นตัวต้นเกม ทำให้ต้นเกมเราเล่นง่ายมากครับ ถ้าเป็นตัวอื่นนี่คือแบบ ถ้าเป็นลอเลี้ยวเป็นแบบอิลูเมียอย่างเงี้ย แป๊บนะแป๊บนะ ตีก่อน ตุ๊ก ดูก็มาตีครับ ตี ตี เรียบร้อย ต่อนะ ถึงจะขึ้นบ้านก็ตาม และด้วยความเป็นตีมี่ครับ ทำให้เรารวยเนอะ จริงๆ จริงๆ ถ้าเจอแบบเนี้ย แฮร์รี่ฟาร์มใช่ไหมครับ แล้วก็ตีมี่ sup นะ ผมแนะนำให้เวทนะ อีกฝั่งหนึ่งคนเวทนะครับ คือ แตก แตก แตกดิ คือเจอฮีโร่แบบเนี้ย เขาต้องเข้ามาเวทป่าเรานะครับ ตัวเขาดีกว่าเราเยอะด้วย ยังไงก็ได้ครับ ผมเชื่อผมดิ ต้องหนีนะ โอ้แตก แตกไหมเนี่ย แตกไหมเนี่ย ตีมี่ ตีมี่จ๋า โอ้โห เดินหนีไปเลย <laughs> คุณรอดมาได้ไงเนี่ย โอเคอยู่ ก็ไม่แตกนะ เพื่อนเขาไปแตกเอง อันนี้ อันนี้ผมเดินหนีรอดนะเนี่ย ไม่ ไม่เกี่ยวกับตีมี่นะ ตีมี่มันไม่สตันให้ผมนะกะกี้เห็นใช่ไหม เขาก็ยังตาม ตามอยู่ แต่ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเขาก็แบกได้นะ ที่ผมเลือกออกขวาน เพราะว่ามันทำให้ตอนตีอ่ะ มันทำให้สโลว์แล้วก็มีเลือด ผมมองว่ามันมันน่าจะดีกว่าฟอสเคปนะ นี่ผมโซโล่ได้แล้วเนี่ย มาแบบเนี้ย ชื่อเรนดูแบบแปลกๆ ชิ้นต่อไปผมอาจจะเป็นออกเป็น จอกเกาะแดงมั้ง แทงเขาเยอะครับ ตีของก่อน โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน แตกไหมน่ะ โอเค ตีตีเจ็บนะ ตี ตีเรื่อยๆเนี่ยเจ็บนะ โอ้ย คือแบบต้องระวังแบบผมนี่คือแบบ ถ้าสังเกตนะครับ คือตีบี้มันไม่อยู่กับผมเลยเว้ย <laughs> มันไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ <laughs> คือผมนี่คือแบบ อาภัพมากอะ เกมเนี่ยคือแบบ เอาชีวิตรอด Survivor อะ
Don't be afraid of the dark.
ช่วยครับ ตีสโลว์นะ โอเค ไม่เป็นไร คือผมพูดจริงๆนะครับ ผมไม่กล้าแบบยืนนานๆ เพราะว่าแบบโตโลเขาสองตัวไง แล้วก็แบบ ผมกลัวโดนดึงด้วย ไม่มีใครกันผมด้วย <laughs> ก็ต้อง แบบนี้ครับ ซอย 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 เจ็บนะ ทำไปเล่นไปเจ็บนะ ซอย ซอย ป้อมแตก ซอย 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 ยิงฟรีเนี่ย <laughs> เพื่อนแตก ซอย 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 late game แรกนะโว้ย น่าจะจบแล้วครับ เขา ผมมองว่าแบบ assassin เขา อาจจะไม่ ไม่ชำนาญนะ หรือไม่ ไม่เก่งพอ คือถ้าเป็นผมเนี่ย ฮีโร่แบบเนี้ย ยับ พูดเลย ขอบคุณที่ ติดตามนะครับ รับชม คลิปนี้ก็น่าจะลงวันที่ สิบสี่ นะครับ แต่ผมตัด สิบสอง นะ
The sorrow never ends.
<laughs> ไม่ได้ เอ็ม วี พี